โอ้ย อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมก้าวไปเรื่อยนะครับโอ้ย เหนื่อยมากทุกคนร้อนเพลีย ไปหมดเลยตอนเนี้ย โห วันนี้ผมไม่รู้ว่าจะมาทำคลิปอะไรอ่ะ อะไรวะ เสียงดัง วันนี้ผมไม่รู้ว่าจะมาทำคลิปอะไรนะ เดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่ง อ๋อโอเค วันนี้เราจะมา ตามล่าหาเบเบดที่ผมฝัง ไว้ ที่หลังบ้านเป็นเวลา10 กว่าปีนะครับ อย่างนานผม คิดได้กำลังคิดได้เนี่ยว่าผมเคยฝังเบเบดไว้ตั้งแต่สมัย10 ปีอ่ะตอนนั้นอ่ะ เบเบดอ่ะผมเล่นตั้งแต่เด็กๆไงแต่ผมเอาไปซ่อนเพื่อนไว้อ่ะเพื่อนมันมาชอบมาขอเล่นไง เพื่อนมันชอบมาขอเล่นแล้วทีนี้ผมแม่งฝังเลยอ่ะไม่ให้ขอไม่ให้เล่นเลยอ่ะผมก็ฝังไว้ที่หลังบ้านอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่ามันตอนนี้มันอยู่ไหนไง เดี๋ยวเราจะไปหากันนะ เดี๋ยวขอตัวไปแต่งชุดอะไรแป๊บหนึ่งนะ ร้อนไม่ไหว มาดูกันว่าเบเบด10 ปีมันจะเป็นยังไงแล้วมันจะเล่นได้หรือเปล่ารอติดตามขอไปเปลี่ยนชุดก่อนแป๊บหนึ่งไป เฮ้ยมันได้ยินเสียงอะไรวะแป๊บหนึ่งนะ อยู่ข้างบนเนี่ย เสียงอะไรวะเอากล้องเข้าไปดูก่อน เฮ้ย อะไรวะมันขึ้นไปทำไมข้างบนวะ มิว อู้ก็นึกว่าเสียงอะไร มิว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  โอ้ตกใจหมดว่ะไปเปลี่ยนชุดดีกว่าไปตามหาเบเบดดีกว่าเดี๋ยวจะดึกไปโอเคครับตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดูใส่หมวกเนี่ย เห็นไหมเปลี่ยนชุดละดูดิสวนหลังบ้านอ่ะโอ้โหโคตรใหญ่ ไปตามหาไงเจอวะเนี่ยตั้งแต่สมัย10 ปีที่แล้วอ่ะโอ้โห ตามหาไงเจอวะ โอ้ เนาะ คิดยากเลยผมอ่ะโอ้โหดูดิ สวนแม่งกว้างเกิน โอ้ แต่ต้องสู้อ่ะ ลองหาดูสักตั้ง เพราะว่ามันเป็นเบเบสมัยก่อนในสมัยตะเก่าอ่ะสมัย ตอนนั้นละ10 ปีที่แล้วละไป เราไปหาเถอะนี่นะอุปกรณ์นี่ผมจะเอาไปก็เนี่ย เอานี่ไปเลยเอาไว้ขุด ไป ดูดิ ตึบมากทุกคนโอ้โห จะหายังไงเจอวะเนี่ย ลืมไปหมดแล้วผมฝังไว้ไหนเนี่ย โอ้ ลองไปหาเดินหาเรื่อยๆนี่แหละ ไป โอ้ดูหญ้าดิ โอ้โหอย่างตึบเลยอะ เท่าหน้าแข้งผมเลยนะเนี่ยอย่างยาว มันจะหายังไงเจอวะเนี่ยโอ้ โอ้โห ผมฝังไว้ไหนไม่รู้อ่ะทุกคนผมลืมไปละ มาเริ่มขูดตรงนี้แล้วกันเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้แหละที่แรกอะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะตรงนี้แหละมั้งผมว่านะ ลองขุดดูปะ ขุดไปเลย น่าจะเจอผมว่านะ ถ้าจำไม่ผิดอะตรงนี้แหละมั้ง มีเพื่อนไงเพื่อนมันชอบยืมเบเบดผมอะแล้วทีนี้ผมไม่ให้ไงแล้วมันก็มาขอยืมเบเบดผมไปเล่นอะผมอดไม่ได้ผมเลยฝังเลยทุกคน ไม่ให้ยืมอะจน ตอนเนี้ยอายุผมอะ ประมาณ เกือบ40ละ เกือบ40ละตั้งแต่10-20 ปีที่แล้วอะคิดเอาดิ โอ้โหอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ตั้งแต่20 ปีที่แล้วอ่ะผม ฝังไว้อ่ะผมลืมจนลืมอ่ะตอนเนี้ย ลองขุดดูก่อน ไม่น่ามีว่ะ ฝังเนี่ยถม มัน เอ้ย จะโดน ตาเอาค้อนแช่ฟาดไหมวะเนี่ย มาหาที่อื่นกันไป ตรงนี้แล้วกัน ลองที่ใหม่ลองที่ใหม่ เจอไหมว่าเนาะ ทุกคนเคยเล่นอยู่มั้งเบเบดมันเป็นเบเบดมันเก่าไง เบดสมัยเก่าอ่ะ ทำไมที่ชุดเท่ๆอ่ะ เดี๋ยวนี้มันเป็นเบเบดอะไรกันไม่รู้โอ้เบเบดเล่น ไม่ค่อยถนัดเลยผมอ่ะเบเบดรุ่นใหม่อ่ะ ผมชอบเล่นเบเบดรุ่นเก่ามากกว่า เบเบดที่โหดที่สุดแล้วเบเบดรุ่นเนี้ยผมฝังไว้เนี่ย โอ้ไม่น่าจะมีว่ะเพราะมันดินมันแข็งหมดแล้วไง ก็จะไปตามหาที่ไหนได้วะเนี่ยโอ้โห ถ้าผมเจอเบเบด ผมฝังไว้สองตัว สองอันนะผมฝังไว้สองอัน เป็นตัวอะไรไม่รู้ลืมละถ้าผมเอาเจอนะ ผมจะเอาไปแข่งกับปรมาจารย์เอาไปท้าแข่งกับเด็กเลยทั้งหมู่บ้านอะมาดูดิว่าใครจะชนะ ดูดิ ถ้าเจอนะเพราะว่ามันเป็นเบเบสมัยเก่า ไป ทำการขุดต่อ ผมมีวิธีใหม่ว่ะ ผมจะมาโยนไม้นี่นะที่ขุดเนี่ย เพราะว่าที่ขุดนี้มันเป็นที่ขุดวิเศษด้วยถ้าสมมุติว่าผมโยนไปมันชี้ไปทางไหนเนี่ยตรงปลายเนี่ยมันชี้ไปทางไหนคือเบเบจะอยู่ตรงนั้น อ่ะ ลองดูวิธีนี้เป็นวิธีสุดท้ายละมา ลองดิ โอมพุทโธธัมโมสังโฆไป ฮึบ ตรงนี้ มาดูอันนี้ ว่ามันจะมีหรือเปล่าวิธีเนี้ย ขุดดีขุดดีขุดดีขุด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  ขุดขุดขุดโอ้ยมือว่ะ ไม่ ขุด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  เฮ้ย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 มันจะเจออะไรเว้ยมันจะเจอเว้ย มันจะเจอเว้ยอะไรวะ ไม่เบ็ดหรือเปล่า ไม่เบ็ดหรือเปล่ามันจะเจอมันจะเจอ เฮ้ยไม่มีว่ะฮู้ หลอกกันนะนี่ เอ้ยอยู่ไหนวะมันใหญ่เกินไปวะทุกคน มาลองอีกวิธีหนึ่ง วิธีสุดท้ายแล้วมา ลองกัน นี่ผมจะเอาไม้ตั้งไว้อย่างนี้นะ ถ้าสมมุติว่ามันชี้ไปทางไหนมันล้มไปทางไหนคือเบเบอยู่ตรงนั้นนะเอา มาลองวิธีสุดท้ายละ ถ้าไม่มีก็คือจบ หาไม่เจอเนี่ยดูดิสวนอะโคตรจะใหญ่ โอ้ท้อไปหมดเลยอะขุดทั้งวันก็ไม่เจออะมาลองกันวิธีเนี้ยวิธีสุดท้ายละ มา ข้าพเจ้าโอมนะมะนะมะมะนะมะพุทธะพุทธะพุทธะพุทโธไป อยู่ตรงนั้นนะเอาลองขุดกัน มา โอเค ไปขุด ตรงนี้ ชี้มาตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมวะ เดี๋ยวตรงนี้มันชี้มา ว่าแถวนี้แหละ ทำยามันดีๆ ไหนว่า เฮ้ยดินนิ่มๆอ่ะทุกคนดินนิ่มๆดินนิ่มๆเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยวิธีนี้ได้ผลว่ะ โอ้ สอง เห็นไหม โอ้โหดูดิ โอ้เบเบด ผมฝังไว้ตั้งนานดูเป็นสนิมเป็นขี้ดินหมดเลยเนี่ยสองตัวดูดิ โอ้โห กว่าจะหาเจอว่ะวิธีนี้หาเจอว่ะทุกคน เอาเรื่อง โอ้เดี๋ยวต้องไปล้างน้ำแป๊บหนึ่งนะ ไปรีบไปล้างน้ำก่อน โอ้โหดูดิ ดูสองตัวโอ้โห รุ่นอะไรวะเนี่ย นี่มันเป็นเบกาซัสมั้งผมว่านะ เบกาซัสกับ ปีศาจอะไรไม่รู้ปีศาจสีเหลืองอ่ะ โอ้โหหาเจอได้ไงวะตั้ง10 กว่าปี โอ้โหของจริง โอ้ สุดยอด เป็นไปได้อะทุกคนโอ้โหหาเจอได้ไงวะ มาเราไปล้างน้ำก่อนแล้วก็เราลองไปชูดเล่นดูว่ามันจะดีหรือเปล่า ผมขออนุญาตไปช่วยน้ำก่อนนะแป๊บหนึ่งล้างน้ำก่อน ไปวิ แมวอะไรวะ อยากโดนหดน้ำเหรอฮะ ช่วยก่อน ดูดิ ยังเก่า เบเบดอะโคตรจะเก่าเลย มันจะเล่นดีไหมวะเนี่ยชูดดีไหมวะเนี่ยลองดูก่อนนะ มาดีละได้แล้วน่าจะได้ละ เอานี่ไปเก็บด้วย ไป อีบีบีบี รู้เรื่องไอ้แมวนี่ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ มา เราไปเล่นดูกันไปหาที่ซูดก่อนแป๊บนึงที่ซูดก็ไม่รู้อยู่ไหน ดูดิ โอ้โห เบกาซัสกับ อะไรไม่รู้เบกาซัสกับ อัศวินอัศวินกับเบกาซัส ดูดิบิดมันเริ่มจะอันนี้แล้วมันขยับแล้วเนี่ยมันเก่าเกินไง บิดมันขยับแล้วเนี่ยมันไม่แน่นแล้ว เห็นไหม ทั้งสองเลยเนี่ยไม่แน่นแล้ว ดูดิ ดูหัวเนี่ย มุ่มหมดเลยเนี่ย ผมเอาไปแข่งเยอะเกินไงงานแข่งอีเวนต์ผมใช้2ตัวนี่แหละตอนนั้นอ่ะ ตอนสมัย10 ปีที่แล้วอ่ะได้ที่1ทุกรอบอ่ะ ใช้2ตัวเนี่ยไปเราลองไปหมุนกันไปชูดกัน ไป ตั้งสนามแป๊บหนึ่ง มาลองหมุนดูกันทุกคนสอง เว้ยดูว่าจะเป็นหวัดละนะมาลองหมุนกันสองตัวนี้นะ ดู ว่ามันจะหมุนได้โหดหรือเปล่ามาลองตัวแรกกันตัวนี้นะ มา เดี๋ยวใส่ที่หมุนก่อนนะแป๊บหนึ่ง ใส่ไงว่าลืมแล้วละ ใส่มั่งรูนี้ดิ อ้าวผิดรูผิดรูผิดรูแป๊บหนึ่ง ใส่รูเดิมนี่แหละ นะ มันไม่ค่อยจะดีแล้วว่ะทุกคนมันนานเกินไงแต่น่าจะใส่ได้อยู่มาลองดิ หนึ่งสอง โอ้ ดู หมุนก็แรงอยู่นะดูดิ แรงดีดูยังหมุนได้อยู่เนี่ย โอ้ดูดิ แต่ว่ามันไม่ค่อยนานว่ะหมุนอ่ะ เดี๋ยวก็หยุดแล้วเนี่ยมันเก่าไง ดูดิมันตั้งหลายสิบปีแล้วเนี่ยดูบิดอะไรมันก็เละหมดละดูดิ หัวมันมุ่มหมดเลยอ่ะ ผมต้องไปหาบิดใหม่ ต้องไปหาบิดใหม่ว่ะเพราะว่าบิดอันนี้มันเก่าแล้วมัน หัวมันมุ่มหมดละ มาเรามาลองอีกตัวหนึ่ง ตัวสีฟ้านี่นะ ลองดูอีกตัวหนึ่งตัวสีฟ้ามา ดูกัน โอ้เอาตั้งไงวะเนี่ย ไอ้ ฝากก่อนแป๊บหนึ่ง ตัวนี้น่าจะแรงอยู่นะผมว่าเพราะว่าบิดมันไม่มุ่ม ลองดู หนึ่งสอง โอ้โหตก ดูดิ ดูแรงนะเนี่ยดู อุ้ยนานอยู่ นานอยู่ ดูดิอย่างนานอะ แต่มันไม่ค่อยนานว่ะ ไม่นานว่ะทุกคน หยุดละ ไม่ค่อยนานเลยว่ะ แต่ก็ได้อยู่นะได้อยู่เพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่าไง เดี๋ยวแค่หาบิดมาเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนบิดเปลี่ยนอะไรสักนิดสักหน่อยก็น่าจะโอเคแล้วแหละเพราะว่ามันตั้งนานแล้วเนี่ยรุ่นเนี้ย ดูรูปทรงอะไรก็ปกติดีแต่น่าจะเป็นบิดแต่บิดกับ อะไรไม่รู้เนี่ยข้างล่างเนี่ยคอนเนี่ย เดี๋ยวหาเปลี่ยนเอาโอเค หาเจอก็ดีใจแล้ว เป็นเบเบตัวเก่า มันเป็นเบเบตัวเก่าที่ผม แข่งชนะแล้วผมเอาไปซ่อนเพื่อนไว้เพราะว่ามันจะขอยืมผมไปเล่นไง ก็เลยซ่อนมันไว้ โอเค เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าผมซื้อบิดอะไรมาเปลี่ยนเสร็จ เดี๋ยวผมจะเอาเบเบสองตัวเนี่ย สองตัวเนี่ย ไปท้าแข่งกับปรมาจารย์นะ นี่ ผมจะไปท้าแข่งกับปรมาจารย์เลย มาดูดิว่าเบเบดรุ่นเก่า10 ปี 20 ปีที่แล้วมันจะชนะหรือเปล่า มาดูกัน โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ก้าวไปเรื่อยด้วยนะ โอเค เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปเกี่ยวกับเบเบดเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาจัดการเอา โอเค ไปแล้วนะทุกคน bye bye แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ผมขอตัวไปหาซื้อบิด กับไอ้พวกนี้มาเปลี่ยนก่อน โอเค เจอกันคลิปหน้า ไป ลองเอาสองตัวมาชนกันดูดิ มาดูดิว่า สองตัวเนี่ยใครจะชนะ นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตั้งไว้แป๊บ ยืมแป๊บหนึ่งนะ ที่ตั้งกล้องส่วนตัว ดูดิสองตัวนี้ใครจะชนะ ผมให้ตัวฟ้านี่หมุนก่อนเลย หมุนก่อนเพื่อนเลยมึงอ่ะ เดี๋ยวว่าโยกแน่นอนแหละ ตั้งไว้แป๊บหนึ่ง สองสาม ขอให้หมุนก่อนเลยนะเนี่ย ไป สู้กันแล้วครับ สู้กันแล้ว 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 ผมให้ตัวฟ้าหมุนก่อนนะ แล้วตัวส้มหมุนทีหลังนะ ดู ใครหยุดก่อน เอาละสะเก็ดละ เอาละครับ โอ้โห อู้เสมอว่ะ แต่ตัวฟ้าได้อยู่ ตัวฟ้าได้อยู่ เพราะว่า ตัวนี้ก็น่าจะเสมอเลย ดูก็ดูแล้วดูบิดดิ มุ่มหมดเลย ดูบิดตัวฟ้า ยังมีแหลมนิดนึง นั่นแหละทุกคนซื้อมาเปลี่ยนจบ